สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Thai Voice เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้แสดงความห่วงใยกรณีที่นักเรียนจำนวนไม่น้อยนะครับใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกการเรียนการสอนหรือว่าถ่ายภาพขณะที่ครูกำลังสอนแทนการจดบันทึกนะครับซึ่งถ้านักเรียนไม่จดบันทึกแล้วพลเอกประยุทธ์มองว่าจะทำให้เด็กจำไม่ได้หรือว่าคิดหรือว่าวิเคราะห์ไม่ได้นะครับซึ่งในเรื่องนี้ทำให้ปลัดกระทรวงศึกษาธิการก็ได้มีการออกมาตรการนะครับกำชับให้สถานศึกษาทุกแห่งนั้นเข้มงวดที่จะไม่ให้นักเรียนนำโทรศัพท์มือถือเข้าห้องเรียนและใช้โทรศัพท์ขณะที่ครูกำลังสอนนะครับจะใช้ก็เฉพาะในช่วงของนอกเวลาเรียนเท่านั้น ทำให้กลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยซึ่งเป็นกลุ่มนักเรียนที่รวมกลุ่มกันนะครับเคลื่อนไหวในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาก็มีการออกแถลงการณ์นะครับไม่เห็นด้วยกับมาตรการดังกล่าวเพราะเห็นว่าข้อกังวลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นไม่สอดคล้องกับยุคสมัยซึ่งเป็นยุคเทคโนโลยีอย่างในยุคปัจจุบันนะครับและขัดแย้งกับนโยบายของรัฐบาลเองด้วยที่ต้องการจะพัฒนาประเทศไปสู่ความเป็นไทยแลนด์ 4.0 นะครับกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยจึงเรียกร้องพลเอกประยุทธ์ให้หยุดพูดหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษาหรือแม้กระทั่งการใช้มาตรา 44 ในการแก้ปัญหาการศึกษาก็เหมือนกันนะครับขณะเดียวกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ควรจะมีหลักคิดหรือว่าหลักการบริหารการศึกษาที่เป็นสากลมากกว่านี้นั่นก็เป็นแถลงการหรือว่าเป็นความเห็นของกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยนะครับแต่จริงๆแล้วเรื่องของข้อกังวล ของนายกรัฐมนตรีเรื่องของการใช้โทรศัพท์ในห้องเรียนนั้นก็เป็นข้อกังวลที่มีคนทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครูผู้สอนหรือผู้ปกครองหรือคนทั่วไปก็มักจะมองว่าหาก ครูไม่เข้มงวดในเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือของนักเรียนขณะมีการเรียนการสอนนักเรียนก็อาจจะไม่สนใจการเรียนการสอนหรือมีการพูดคุยโทรศัพท์ขณะที่ครูกำลังสอนก็อาจจะเป็นการ ทำลายสมาธิของครูด้วยของนักเรียนด้วยนะฮะแล้วก็ทำให้ไม่สนใจตัวเนื้อหาในการเรียนการสอนด้วยเหมือนกันนะครับขณะเดียวกันคนที่เห็นด้วยเนี่ยก็จะมองว่าที่จะให้นักเรียนใช้โทรศัพท์บันทึกการเรียนการสอนของครูหรือว่าถ่ายภาพบทเรียนต่างๆในขณะที่ครูสอนก็จะเป็นการที่จะง่ายขึ้นในการที่จะจดจำหรือแม้แต่การนำกลับไปฟังซ้ำเพื่อเป็นการทบทวนวิชาความรู้ที่ครูสอนในห้องเรียน ทบทวนที่บ้านก็ได้อะไรก็ได้หรือว่าไปใช้ในการที่จะไปนั่งทบทวนที่ไหนยังไงก็ได้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การเรียนการสอนมีประโยชน์มากขึ้นด้วยโดยการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ เราจะมาฟังความคิดเห็นเรื่องนี้นะครับกับนักเรียนนะครับจะพูดคุยกับน้องแตมนะครับคุณสัณหณัฐ ศรัทธาพรนะครับซึ่งก็เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ในฐานะที่เป็นเลขาธิการกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยด้วย สวัสดีครับน้องแตมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะฮะที่คุยกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ก่อนที่จะไปสู่ประเด็นที่ข้อกังวลของนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องของการใช้โทรศัพท์ในห้องเรียน โรงเรียนของน้องเองมีกฎกติกาหรือมีข้อห้ามอะไรบ้างในเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือที่โรงเรียนครับ
กฎกติกาเขาก็แบบเหมือนกับ ปกตินะผมคืออย่างมือถือใช่ไหมครับอันเนี้ย
อือฮึ
คือเขาอาจจะให้สมมติว่าเขาจะให้ว่าในห้องเรียนสามารถใช้ได้แต่ว่าใช้สำหรับหาคำศัพท์
อืม
คันค้นหาข้อมูลเสร็จปุ๊บพอที่เสร็จต้องเก็บโทรศัพท์ ส่วนในเรื่องการอัดเสียงเนี่ยมันเคยมีประเด็นกรณีเขาเลยอาจจะไม่ให้ใช้
อืม อือฮึ
ส่วนการถ่ายได้ตามปกติแต่ไม่สามารถเอามาเล่นเกมหรือโทรศัพท์ได้ถ้าโทรศัพท์จริงๆเนี่ยต้องไป
อ๋อ ครับ
ขออนุญาตครูผู้สอนแล้วก็ออกไปนอกห้องเรียนเนี่ยครับ
อืมหมายถึงว่าในห้องเรียนเนี่ยสามารถที่จะใช้ในการหาคำศัพท์ได้หรือบันทึกได้ไหมฮะไม่ได้
มันบันทึกได้ครับเป็นถ่ายรูปแบบสมมุติว่าเขาเขียนมายาวๆใช่ไหมผมก็
อะฮะ
ถ่ายรูปแบบสมมติว่าจดไม่ทันจริงเราก็ถ่ายรูปไปเลยว่าเอ้ยแล้วค่อยลอกทีหลังใส่กระดาษทีหนึ่ง
อ๋ออันนี้คือก่อนหน้านี้ก่อนที่นายกรัฐมนตรีพูดเนี่ยโรงเรียนก็จะเป็นแบบนี้ก็คือให้นักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือในการบันทึกการบรรยายของครูในขณะเดียวกันก็ถ่ายภาพหรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเป็นการเรียนนะฮะบทหรือข้อความอะไรต่างๆนี้อันนี้คือทำได้ใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้
ได้ได้ผม
ทีนี้ตอนนี้พอเป็นอย่างนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยทางโรงเรียนได้มีการออกคำสั่งใหม่มาแล้วยังว่าต่อไปนี้ห้ามใช้เลยจดอย่างเดียว
โรงเรียนยังไม่ได้มีคำสั่งหรือประกาศอะไรผมช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงสอบกลางภาคอยู่ก็เลยยังเคลื่อนไหวมากไม่ได้เพราะว่านักเรียนยังไม่สามารถรวมตัวครบภายในวันเดียว มันมีแยกสอบระหว่าง
อืม
กลางภาคไอ้มต้นกับมปลาย
อืมครับ ทีนี้ถ้าเกิดมีคำสั่งออกมาตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำลังจะกวดขันเรื่องนี้ก็คือห้ามใช้เลยในขณะที่กำลังเรียนการสอนอยู่เนี่ย ทางน้องแตมคิดอย่างไรฮะ
ผมเองก็คิดว่า คงจะ ต้องหมดหวังกับรัฐมนตรีสายการเพราะว่าไม่ว่าคำสั่งหรือประกาศใดๆของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย เขาไม่ได้ไตร่ตรองคิดมาก่อนเลยเขารับคำสั่งปุ๊บทำทันที
อือฮึ อืม
คือผมก็ไม่รู้นะครับบางทีเขาอาจจะติดระบบทหารจากตอนเป็นทหารที่เป็น อยู่ในกรมทหารอยู่เขาบางทีเขาอาจจะลืมสถานภาพว่าตอนนี้เขาเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการ ทำหน้าที่ออกนโยบายเองไม่ใช่รอให้ใครมาสั่งครับผม
อืม ข้อกังวลของพลเอกประยุทธ์ก็คือว่าถ้านักเรียนใช้โทรศัพท์ ก็อาจจะคือไม่จดเนี่ยไม่จดก็คือถ่ายภาพเอาบันทึกเสียงเอาอะไรเงี้ยนะมันทำให้เด็กไม่รู้จักคิดและจำไม่ได้วิเคราะห์ไม่ได้ เป็นอย่างนั้นไหมครับเป็นข้อกังวลที่เป็นอย่างนั้นจริงๆในข้อเท็จจริงไหมครับ
อืมไม่จริงนะครับเพราะว่าอย่าง วันก่อนนะครับแกติ๊บ วริษาสุขกำเนิดนะครับ เลขาธิการรุ่นสี่ที่เขาไปแลกเปลี่ยนที่ เดนมาร์กครับผมเขาได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องเรื่องหนึ่ง ว่าในต่างประเทศที่เขาเป็น exchange student มาเนี่ยเขาสามารถ ถ่ายรูปได้แถมไม่ต้องถ่ายรูปไปซ้ำทุกอย่างอยู่ในเว็บ e-learning แล้วก็ทุกคนจะมีคอมพิวเตอร์ส่วนตัว ที่โรงเรียนจัดหามาให้อินเทอร์เน็ตทุกอย่างทำงานกลุ่มภายในคอม ยิ่งไม่มีจดเลยครับผม
อืม
ไม่มีจดแม้ตัวเดียว
อืม
สุดท้ายเนี่ยเขาก็บอกว่าเด็กนิวซีแลนด์นะครับบอกว่าเอ้ยไม่ใช่เด็กเดนมาร์กบอกว่า ประเทศไทยดีเนาะมีกระดาษให้จดด้วย แล้วกระติบก็ทำหน้ายิ้มไปครับผม
อืม ครับไม่แต่ว่าโดยประสบการณ์ของน้องแตมเองเนี่ย การได้จดกับก็คือผ่านการจดมาอยู่แล้วถูกไหมฮะการเรียนการสอนเนี่ย ขณะเดียวกัน
ใช่ครับผม
ขณะเดียวกันการไม่ต้องจดแต่ว่าอัดคลิปไว้แล้วมานั่งดูทีหลังหรือดูจากภาพที่เขียนไว้ที่ครูเขาเขียนหรือภาพที่ครูส่งมาแล้วเราก็ถ่ายภาพไว้เนี่ยอันไหนมันจำกว่ากันอันไหนมันติดอยู่ในสมองเรามากกว่ากันแล้วก็สามารถที่จะคิดต่อขยายต่อได้อันไหนมันดีกว่ากันฮะระหว่าง ไม่ต้องบันทึกเสียงเลยไม่ต้องบันทึกเหตุการณ์ไว้เลยไม่ต้องถ่ายภาพไปเลยแต่จดอย่างเดียวเนี่ยอันไหนมันจะดีกว่ากัน
คืออย่าง คือหลายๆคนเด็กไทยเนี่ยจะรู้ว่าถ้าคนเรียนหนังสือไทยเนี่ยจะรู้ว่าการจดงานเนี่ยคือจดจด ให้ผ่านไปมีงานส่งเท่านั้น แต่อย่างที่ผมฟังนะครับผมฟังของ คลิปย้อนหลังคือผมอยากเรียน รัฐศาสตร์ผมก็ไปหาคลิปรัฐศาสตร์ใน YouTube มาว่ามันมีอะไรบ้าง ผมก็ไปเจอคลิปหนึ่งของอาจารย์ประสานกล้องเกียรติ ผมว่าจดผมก็นั่งฟังเรื่อยๆจนกระทั่งเจอข้อสันนิษฐานหนึ่งผมก็หยุด stop ไว้แล้วก็ค้นหาอินเทอร์เน็ตแล้วค้นหาต่อผมคิดว่าการที่เรียนไปหยุดไปอย่างนั้นได้อะ คิดว่ามันทำให้วิเคราะห์ได้มากกว่าเพราะเรามีเวลาที่จะหาข้อมูลมาแย้งกับข้อมูลที่ผู้สอนพูดด้วย
อืมครับซึ่งก็คือ ไม่ต้องไปกำหนดว่าห้ามถ่ายภาพห้ามบันทึกเสียงหรือห้ามบันทึกเหตุการณ์แต่ก็คือให้ใช้ด้วยขณะเดียวกันก็จดไปด้วยอันนี้ก็สามารถที่จะทำให้เกิดการเข้าใจคิดและก็วิเคราะห์ได้มากกว่า ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมคิดว่าส่วนตัวผมว่าได้มากกว่า
อืมครับครับคือว่าคือเหมือนกับว่า ไม่ให้นะพลเอกประยุทธ์มายุ่งเลยแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นได้ไหมครับในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีมันก็ต้องยุ่งทุกเรื่องอยู่แล้วในฐานะเป็นผู้บริหารสูงสุด
คือ อย่างเช่นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะยุ่งได้เนี่ยผมคิดว่า ไม่ได้ห้ามยุ่งซะทีเดียวแต่ว่าให้ยุ่งก่อนจะยุ่งเนี่ยให้คิดวิเคราะห์แล้วก็ ตัดสินใจอย่างรอบคอบเพราะเป็นการศึกษาคนทั้งชาติ
อืม
เป็นการศึกษาของเยาวชนทั้งชาติ
อือฮึ
ไม่ใช่การศึกษาแค่ในบ้านหรือในกองทัพ หรือในกรมของคุณ
อืม
คือจะพูดจะคิดจะทำอะไรเนี่ยให้ปรึกษาที่ปรึกษาก่อนไหมเพราะว่าหลายๆครั้งที่เจ้าชาพูดมาเนี่ย มันก็กระทบหลายๆฝ่าย
อืม
หรือถ้าจะ พูดอย่างอย่างคือพูดยังไม่คิด
อือฮึอืม ครับครับ กลับมาสู่ประเด็นเรื่องของการบันทึกภาพหรือว่าการใช้โทรศัพท์มือถือในห้องเรียนอีกทีมีไหมครับที่ว่าเด็ก ใช้โดยการคุย นอกเรื่องหรือว่าเป็นการคุยแล้วทำให้ครูเองนักเรียนเองก็เสียสมาธิในการเรียนอันนี้ มีกฎมีข้อห้ามอยู่แล้วโดยปกติไหมครับในชั้นเรียน
มีข้อห้ามปกติอยู่แล้วครับผม
อ๋อก็คือห้ามคุยห้ามพูดห้ามคุยเป็นลักษณะส่วนตัวอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อครับ น้องน้องแตมเองมีประสบการณ์ในเรื่องของการใช้โทรศัพท์ บันทึกคำบรรยายหรือว่าการสอนของครูหรือว่าการถ่ายภาพไหมครับแล้วมีผลเป็นอย่างไรบ้าง
คือผมเนี่ยตอนม.4 ปีที่แล้วนะครับผมได้อัดคลิปเสียงของอาจารย์ท่านหนึ่ง
อือฮึ
ในวิชาที่พลเมืองซึ่ง ผมก็อัดเป็นปัจจุบันอยู่แล้วคือผมอัดทุกๆอย่างอะเสร็จปุ๊บจะส่งให้เพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ที่กาฬสินธุ์ เพราะว่าเขาจะทำพวกชีตพวกเนี้ยออกมาติวไว้ผม
อืม
ก่อนสอบทุกครั้งเขาทำชีตแล้วแจกตามอินเทอร์เน็ตฟรีๆผมคิดว่าถ้าส่งให้เขาเนี่ยเขาผมถ้าผมฟังคนเดียวผมอาจจะได้แค่คนเดียว
อืม
แต่ส่งให้เขาทำของให้ผมอะอาจจะได้หลายๆคนมากกว่าคนเดียวผมไปส่งให้เขาไปทั้งหมดปุ๊บ
อืม
ปรากฏว่าในคลิปนั้นน่ะมีคลิปที่อาจารย์ด่าผมเรื่องมาทำกิจกรรมข้างนอกด้วย
อืม
ซึ่งเพื่อนผมรู้สึกเพื่อนผมไม่ค่อยโอเค
อือฮึ
ผมก็เลย ลองถามในกลุ่มสมัครลองถามในกลุ่มแชทนะครับไม่ใช่กลุ่มการศึกษาร่วมไทย ตอนนั้นผมเป็นสมาชิกกลุ่มอยู่
อือฮึ
เขาถามกันว่าเขาก็รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคกันทุกคนเลยนะครับเพราะว่าการด่าอย่างนั้นถือเป็นการประณามนักเรียนอยู่ในห้องเรียนเป็นการไม่เคารพมันไม่ respect คนในห้องเรียน
อืม
เขาเลยตัดสินใจว่าจะตัดคลิปเนื้อหาทั้งหมดอะ ออกทำเป็นชีตเสร็จเนื้อหาที่ด่าทั้งนั้นอะ ทำเป็น ไฟล์เสียงแล้วก็ ลงในเว็บข่าวที่พวกเราทำเองคือ Referral News เป็นเว็บที่เราสร้างกันเองแต่ม .3 ลงข่าวปุ๊บผมก็โพสต์ลงเฟซบุ๊กว่าอุ๊ฟมือลั่น
อืม
สักพักรู้สึกยอดแชร์จะประมาณ 1.8K
อืม
แชร์จากเว็บไปครับ 1.8K วันต่อมาผมถูกเรียกพบที่ฝ่ายปกครอง ผมมองว่านั่น ผมไม่ได้ผิด
อืม
แต่ผมเองก็ผิดส่วนหนึ่งที่ อัดเสียงเข้ามาโดยไม่ขออนุญาต
อืม
แต่ผมเองก็คิดว่าการอัดเสียงนั้นเป็นการอัดเสียงการเรียนแต่มันบังเอิญติดมาเอง
อืม ครับครับ ถ้างั้นแสดงว่าถ้าหากว่ามาตรการนี้ออกมาเนี่ยการที่จะ อัดบันทึกเหตุการณ์ต่างๆในโรงเรียนก็อาจจะมีความผิดเข้าข่ายความผิดไหมครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นปัญหาเรื่องของการเรียนการสอน ที่สังคมไม่ค่อยได้รู้นะฮะหรือเรื่องของการ บริหารจัดการของครูเองที่เป็นไปในลักษณะที่ละเมิดสิทธิของเด็กหรือแม้แต่เรื่องของการไม่ใส่ใจต่อ การเรียนการสอนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เด็กเองได้รับผลกระทบกับการเรียนเนี่ยก็มักจะผ่านทางคลิปทางอะไรออกมาอยู่เสมอเราจะเห็นกันใช่ไหมฮะถ่ายรูปถ่ายคลิปมาแล้วมาแสดงให้เห็นการลงโทษนักเรียนที่รุนแรงนะฮะการ
ใช่ครับ
ละเมิดสิทธิเด็กอะไรต่างๆก็มีการออกมาผ่านคลิปทั้งนั้นทีนี้ถ้าเกิดต่อไปนี้เนี่ยมีกฎระเบียบนี้ออกมาเนี่ยนักเรียนคงทำไม่ได้แล้วฮะในการที่จะบอกให้สังคมรู้ว่าในโรงเรียนเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้าง ถ้าถามว่าเทคโนโลยีของโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันมีส่วนช่วยการเรียนการสอนหรือการศึกษาของเด็กรุ่นใหม่อย่างไรมันมีประโยชน์มากกว่าโทษอย่างไงฮะในมุมของน้องแตมเอง
คือประโยชน์ของผมใช่ไหมครับของผมส่วนใหญ่ผมจะอัดคลิปเสียงบ้างคลิปถ่ายรูปบ้างคลิปวิดีโอบ้าง ส่วนใหญ่ผมจะชอบฟังเวลากลับบ้านบนรถอย่างเช่นผู้ปกครองผมมารับไปส่งผมจะรับฟังตอนเย็น คือตอนเช้าผมจะมาตีห้าประมาณตี
อืม
5 6 โมงใช่ไหมเพราะว่าไปเรียนในตัว โซนกรุงเทพก็เลยต้องออกเช้าหน่อยก็อาจจะหลับบนรถแต่ตอนเย็นเนี่ยผมอาจจะต้องฟังคลิปวิดีโอที่อาจารย์สอนไปในวิชามง
อืม
แต่ผมจะเฉพาะวิชาที่สนใจนะผมและคิดว่าน่าจะได้ ดี อัดไว้
อืมครับนั่นแสดงว่าเรื่องของการ
ส่วนตัว
ครับนั่นแสดงว่าการอัดคลิป วิชาที่ครูสอนไว้เนี่ยมันก็เป็นประโยชน์ใช่ไหมฮะเราสามารถที่จะนั่งฟังขณะที่นั่งรถไปโรงเรียนขณะที่กำลังรอรถอะไรต่างๆนี่ก็สามารถเป็นประโยชน์ได้ใช่ไหมฮะแล้วก็เอามาทบทวนอันนี้มันจะเป็นประโยชน์มากกว่าที่จะห้ามบันทึกเลยสิถ้าอย่างนั้นใช่ไหมฮะในมุมของนักเรียนโดยทั่วๆไปไม่ใช่เฉพาะแต่น้องแตม
ใช่ครับความจริงผมคิดว่าโรงเรียนเนี่ยควรจะหากล้องดิจิตอลเอ้ยกล้องวิดีโอเนี่ยมาถ่ายตามห้องเรียนเลยนะครับแล้วก็สร้าง channel YouTube ขึ้นมาจากช่องหนึ่งแล้วก็อัพวิดีโอนี้ขึ้นไปว่าอย่างเช่น หัวข้อเนี่ยอัพขึ้นไปเสร็จปุ๊บแล้วบอกว่าห้องอะไรวันอะไรวันที่อะไรอย่างเช่นนักเรียนเนี่ยฟังไม่เข้าใจห้องเรียนเนี่ยอาจจะมาดูซ้ำใน YouTube ของเรียนก็ได้
อืมใช่ครับเพราะ
ผมว่า work นะ
งั้นน่าจะเป็นข้อเสนอหรือข้อเรียกร้องหนึ่งไหมครับถ้าหากสุดท้ายแล้วมาตรการในการห้ามใช้โทรศัพท์ในห้องเรียนตามที่นายกต้องการเกิดขึ้นจริงในโรงเรียนทั่วประเทศเนี่ยงั้นก็ต่อไปนี้ก็เสนอต่อโรงเรียนเลยบอกว่าถ้างั้นคุณก็ควรจะต้องมี ช่องเลยที่จะอัดทุกๆวิชาที่ครูสอนในแต่ละห้องแล้วก็เด็กคนไหนสนใจก็สามารถที่จะไปดึงออกมาและนั่งดูนั่งทบทวนได้ถ้าเกิดว่าไม่ให้เด็กทำก็ครูหรือโรงเรียนจะต้องทำให้พวกคุณ
ใช่ครับผมนี่เป็นหนึ่งในไพ่สุดท้ายที่ผมคิดเอาไว้ว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆเราใช้วิธีนี้
อืม
แต่ผมยังคิดว่ามันยังใช้ไม่ได้ผลอยู่ดีเพราะว่า มันจะเป็นการกระจาย ทรัพยากรไม่เท่าเทียม
ใช่ฮะ โรงเรียนคงไม่มีงบประมาณครับ
ในแต่ละ ใช่ครับ
อืมอืมครับครับ ในประเด็นหนึ่งก็คือว่าเอ๊ะความคิดในลักษณะที่แบบว่ามันย้อนแย้งกันนโยบายของรัฐบาลก็ต้องการที่จะพัฒนาประเทศไปสู่ยุคของเทคโนโลยีให้นักเรียนมีความใช้เทคโนโลยีเป็นมากขึ้นนะรู้เท่าทันเทคโนโลยีทั้งหลายที่มีอยู่รวมทั้งการที่จะให้ประเทศไทยเป็น Thailand 4.0 แต่ว่านโยบายนี้มันค่อนข้างขัดแย้งในความคิดของน้องเองขัดแย้งไหมครับหรือคิดอย่างไรกับนโยบายที่พัฒนาให้เด็กทันสมัยใช้เทคโนโลยีเป็นอะไรต่างๆแต่ขณะเดียวกันก็มีการมาห้ามใช้เทคโนโลยีในห้องเรียน
คืออย่างผมเนี่ยผมจะมองว่า ในตัวของพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นปัจเจกบุคคลที่ลึกลับซับซ้อนในตัวของตัวเองมากเพราะว่าชอบพูดอะไรที่มันแบบขัดกับที่ตัวเองเคยพูดมาทั้งหมด
อืม
แต่ถ้าผมมองในมุมมองของพลเอกประยุทธ์เนี่ยผมก็จะมองว่าอันนี้ขอมองเข้าข้างพลเอกประยุทธ์นะครับผมมองว่าควรจะใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสม
อืม
ผมจะคิดสองด้านตลอดเพื่อให้เข้าใจใจเขาใจเรา แต่ในมุมมองผมเนี่ยจริงๆเลยคือ ไม่ว่าพลเอกประยุทธ์คิดยังไงแต่ถ้ามันขัดกับตัวเองเนี่ยคือพูดแล้วเนี่ยคำพูดจะเป็นนายเราตลอด
อืม
แล้วยิ่งเป็นผู้นำประเทศแล้วด้วยเนี่ย การผิดคำพูดเนี่ยถือเป็นการแบบ เป็นการไม่น่าให้อภัยกับตัวเองเลยครับ
อืม ครับกังวลว่าเด็กนักเรียนจะใช้โทรศัพท์มือถือกันจนไม่สนใจการเรียนเด็กจะใช้โทรศัพท์คุยกันโดยไม่ตั้งใจอะไรต่างๆเนี่ยมีข้อกังวลเยอะเหมือนกันในส่วนของผู้ปกครองหรือแม้แต่ครูเองผู้หลักผู้ใหญ่เองก็มีข้อกังวลว่าเฮ้ยเด็กเขาใช้มากจนจะเรียกอะไรล่ะไม่อยู่กับเรื่องของ ห้องเรียนไม่อยู่กับเนื้อหาไม่อยู่กับการเรียนการสอนแล้วก็ไม่ได้ต้องทำอะไรอยู่แต่โทรศัพท์มือถืออย่างเดียวอันนี้เป็นข้อกังวลหลักเหมือนกัน อันนี้จะมองว่าเป็นปัญหาไหมครับหรือว่าเด็กเองรู้เท่าทันกับการใช้เทคโนโลยีแค่ไหนในสังคมไทยตอนนี้
ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล
อือฮึ
คือมันเป็นปัญหาเฉพาะบุคคลถ้าคนคนนั้นไม่สามารถ control ในการ เล่นโทรศัพท์ตัวเองได้ก็เป็นปัญหาของเขา
อืม
ความจริงเราไม่ควรจะควบคุมการใช้โทรศัพท์ในห้องเรียนนะครับผมเพราะว่าอย่าง ที่เดนมาร์กที่กระติบเข้าไปเนี่ย เขาไม่ได้ห้ามใช้โทรศัพท์ห้องเรียนนะครับไม่ห้ามเลย
อืม
ใช้เต็มที่หากคุณมีธุระจำเป็นจริงๆก็เล่นก็ใช้ได้ในห้องเรียน
อืม
หรือไม่จำเป็นจริงๆก็ใช้ได้เพราะว่าเป็นสิทธิ์ของคุณ ที่จะเรียนหรือไม่เรียน
อืม
เพราะว่าการศึกษาเนี่ยมันเป็น รัฐสวัสดิการ
อืม
ของรัฐนั้นของชาตินั้น
อืม อืม
คุณจะเรียนไม่เรียนก็ได้แต่ถ้าขาดแต่อย่างของอเมริกาเนี่ยถ้าขาดประมาณ6 ครั้งเนี่ยอาจจะต้องขึ้นศาล
อืม
เพราะว่าเขาจ่ายให้คุณเรียนแต่คุณไม่เรียน
เด็กเองก็รู้ว่าควรจะใช้แค่ไหนประมาณไหนอย่างไรเนี่ยโทรศัพท์เนี่ย
อ่าใช่ครับผมคิดว่าถ้าคนที่ติดโทรศัพท์อะ หยุ่มหยิมอะไรเงี้ยเช่นว่าถ่ายรูปเสร็จปุ๊บใช่ไหมอาจจะแบบเช็คแชทสองสามแชทแล้วก็วางไม่มีอะไรมากนั้น
ครับ หรือเด็กเองก็รู้กติกาอยู่แล้วเวลาในห้องเรียนจะไม่คุยโทรศัพท์
ใช่ครับเด็กรู้กติกาครับ
อ๋อ
เด็กบางคนจะยกมือขึ้นถามแล้วว่าขออนุญาตไปคุยกับข้างนอกครับแล้วครูก็อนุญาต
อ๋อครับบางทีมันอาจจะมีเรื่องด่วนของผู้ปกครองมาก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อา เอาละครับน้องแตมครับขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติในรายการขอบคุณครับแล้วก็คงจะได้เจอกันใหม่แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องแตมนะฮะ สัณหณัฐ ศรัทธาพร แล้วก็เป็นเลขาธิการกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทนะครับที่เคลื่อนไหวเรื่องของการศึกษาแล้วก็ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนผลกระทบที่เกิดขึ้นกับนักเรียนเป็นสำคัญในการเคลื่อนไหวของเขาในช่วงที่ผ่านมานะครับนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ